อ่ะ こんにちはครับเพื่อนๆผมประจางเองนะฮะเราอยู่ใน map ของ Project Slayer นั่นเองนะครับก็สำหรับในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะมารีวิววิชาเลือดอสูรนะครับของเทมารินะครับกับยาฮาบะเนาะหรือว่าอสูรลูกศรนั่นเองนะครับคลิปในวันนี้นะครับก็เป็นรวมกันเลยนะครับสองอสูรด้วยกันเนาะเพราะว่าสองไอตัวของเทมาริกับตัวของยาฮาบะเนี่ยมันมาคู่กันเนาะไอตอนในอนิเมะนั่นเองนะครับซึ่งแต่ละ skill นะผมจะโกงแค่ไหนแล้วก็เกรียนไหมแล้วก็จะโหดแค่ไหนนะครับเดี๋ยวก็ไปดูกันเลยดีกว่าเนาะก่อนที่เข้าไปรับชมกันนะครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆแล้วก็ใครที่ติดตามเกม Project อยู่แล้วก็เกมอื่นนะครับผมพวก Anime พวก adventure นะครับก็อย่าลืมเลยที่จะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมหน่อยนะครับผมก็พาผมเป็นแสน sub ด้วยนะทุกคนเนาะโอเนไกเอาล่ะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มมาเลยดีกว่านะครับผมสำหรับตัววิชาเลือดอสูรนะครับก็โดยเริ่มแรกเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่ skill ด้วยกันครับก็จะมี skill Z X C V นั่นเองนะครับตอนนี้อาจจะเห็นน้อยกว่านะครับอ่าวิชาเลือดอื่นๆอะไรอย่างนี้ใช่ครับแต่มันจะมี skill เพิ่มอีกสองอันด้วยนั่นเองครับเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าผมสำหรับ skill แรกนะครับผมเป็น skill Z เนาะก็คือมีชื่อว่า normal throw นะครับผม skill นี้นะครับมันจะเป็นการกดปาลูกบอลไปหนึ่งลูกนะครับแล้วก็ปุ๊บเมื่อตีเนี่ยจะทำให้ศัตรูที่โดนเนี่ยคือติด stun นั่นเองนะครับคือเราสามารถ scroll ได้นะนะครับผมเฉียงได้ด้วยนะครับแต่เราต้องเล็งดีๆนะสำหรับท่านี้นะครับผมสำหรับ normal throw เมื่อเวลาโดนใส่ศัตรูเนี่ยศัตรูก็จะติด stun ไปแป๊บหนึ่งเนาะคิวนี้กดปุ๊บโดนตูปุ๊บอ่าไม่โดนเดียวไม่โดนเอาละโอเคเดี๋ยวกดอีกรอบหนึ่งนะครับก็คือกดค้างปุ๊บกดค้างก็ได้แบบนี้นะครับก็จะทำให้ศัตรูนะครับติด stun ไปประมาณสองวิถึงสามวิเนาะเมื่อกี้ damage อันนี้คือยังไม่ตันนะอยู่ที่ยี่สิบสี่เลยนะครับผมเมื่อใช้ skill นี้นะโอเคครับผมสำหรับ skill Z นะครับก็จะมีประมาณนี้นะฮะต่อไปเป็น skill ที่สองเป็น skill X นะครับมีชื่อว่า Double Throw นะครับ skill นี้นะครับเป็นการปล่อยลูกบอลสองลูกนะครับผมออกมาแบบมือแบบนี้นะครับปุ๊บนี่แบบนี้แล้วก็ปานะครับปุ๊บปุ๊บคือเราสามารถ scroll ได้สองลูกครับเขาแบบหันซ้ายก็ด้านซ้ายกับขวาได้นะครับแต่เราต้องดูดีๆนะว่าเขาจะหลบทันหรือเปล่านะเออ skill นี้เหมือนกันครับผมซึ่งเวลาโดนเนี่ยก็จะติด stun เหมือนเดิมนะเนี่ยเห็นปะปึ๊บปึ๊บเห็นปะ damage นะครับก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบเอ็ดนะครับต่อลูกเนาะสำหรับ skill Double Throw นะครับจะน้อยลงมาหน่อยนะครับผมต่อมา skill Power Kick นะครับสำหรับ skill นี้นะครับจะไม่ได้ใช้มือแล้วนะแต่จะใช้เป็นตัวของขานั่นเองนะครับในการเตะนะก็คือจะโยนบอลขึ้นมาแล้วก็เตะแบบนี้นี่นะครับก็ damage ก็คือจะแรงพอสมควรเลยนะครับ damage อยู่ที่สี่สิบหกเลยเนาะบุ๊กเนาะเมื่อกี้
โคตรแรง
ก็คือฮิตเดียวแต่ damage แรงมากนะครับ skill นี้ก็น่าจะเป็นเหมือนเดิมนะครับเมื่อโดนศัตรูปุ๊บก็จะติด stun นะครับปุ๊บเห็นแล้วก็จะติด stun เหมือนกันนั่นเองนะครับแต่อาจจะนานหน่อยใช่ปะอันนี้นานหน่อยเนาะอันนี้นานกว่านะครับประมาณสี่วินะครับตัวต่อมานะครับเป็น
ใช่ๆอันนี้นาน
skill ที่สี่นะครับมีชื่อว่า Four Arm นะครับ skill เนี้ยเวลาเรากดเนี่ยมันจะชูแขนของเราออกมาเพิ่มอีกสองแขนนะครับก็ได้เป็นทั้งหมดประมาณหกแขนด้วยกันครับแต่จะใช้จริงๆอยู่ที่ประมาณสี่แขนนะไอแขนนี่เป็นหลักๆเราเนี่ยคือไม่ได้ใช้นะครับสำหรับ skill แรกเลยนะครับที่มีเพิ่มเข้ามานะครับก็ได้เป็น Triple Throw นะ skill นี้มันได้เป็นการกระโดดขึ้นไปนะครับแล้วก็ได้ปล่อยบอลสี่ลูกนะครับผมประมาณสี่ฮิตด้วยกันเนาะกด N ปุ๊บต้องกดค้างนะครับแล้วก็ปล่อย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  ซึ่ง damage ตัวของบอลแรกเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบห้า และหลังจากนั้นก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ นะครับซึ่งต่อลูกเลยเดี๋ยวจะให้ดูต่อลูกนะครับว่าเป็นยังไงนะซึ่งมันเราคือเราจะมีเวลาในการใช้แขนอยู่นะครับพอสักพักปุ๊บก็จะหายไปนะครับแต่ตัวที่เราใช้แขนคือ mana จะไม่ลดนะเหมือนว่าจะเป็นอีกฟอร์มหนึ่งนะครับเห็นป่ะว่าแขนมันจะหายไปนะครับไม่ได้อยู่ตลอดนะครับผมแต่ skill V นี่คือ cooldown นานอยู่นะครับต้องบอกไว้เลยนะโอเคถึงเวลาใช้แล้วนะครับผม มากด skill V นะครับปล่อยแขนออกมาแล้วก็กด N ค้างนะครับกดค้างปึ๊บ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 นะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเหมือนว่าจะเป็นประมาณ สี่ ห้า สามสิบ สี่ ห้า สามสิบ หรือเปล่าประมาณนี้เนาะเพราะว่าโดนทุกลูกนะครับ stun ทุกท่าเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับท่า Triple Throw เนาะต่อมานะครับผมท่าสุดท้ายนะครับผมมีชื่อว่าเทมาริ Meteor นะครับสำหรับท่านี้เนี่ยวิธีการใช้คือเราจะต้องกดค้างแล้วก็มันจะเป็นแบบว่าไม่ได้เป็นแบบสโกเมาส์เหมือนท่าเมื่อกี้นะแต่อันเนี้ยมันจะเป็นแบบว่าเลือกวงกลมที่อยู่บนพื้นแบบนี้นะครับเห็นปะปึ๊บ ก็จะเป็นประมาณนี้คือจะมีโอกาสโดนบ้างไม่โดนบ้างนะท่านี้เราต้องแบบเราคือเราต้องแบบมันมีอยู่ประมาณสี่ฮิตนะครับเรียกยังไงดีอะมีอยู่สี่ฮิตแล้วก็ต้องเลือกให้โดนนะครับถ้าว่าเราเลือกพลาดหรือว่าศัตรูหลบได้ก็คือไม่โดนเลยนะท่านั้นนะครับบอกเลยว่าท่านี้ต้องใช้ดีๆนะครับแล้วก็ใช้ยากด้วยนะครับเวลาศัตรูวิ่งมาเนี่ยก็ให้เราแบบกดสไลด์ก็ได้นะครับเราวิ่งวิ่งตามเรามาสมมุติว่าเรากำลังวิ่งหนีเขาอยู่นะเราจะใช้ skill B นะครับก็กดไปเลยนะครับปึ๊บแบบเป็นทางแบบเนี้ยนะครับให้เขาไม่โดนเราเห็นปะก็ได้เป็นประมาณนี้เมื่อโดนเนี่ยก็จะทำให้ล้มด้วยนั่นเองนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะครับก็สำหรับตัวของวิชาเลือดอสูรนะครับของ Arrow นะครับหรือว่ายาฮาบะนะครับก็จะมีทั้งหมดห้า skill ด้วยกันนั่นเองนะครับแล้วก็ไม่มี skill เพิ่มเติมหกเป็นเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนั่นเองครับก็คือยังมี skill Z X C V N นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันที่ skill แรกนะครับผมที่มีชื่อว่า Arrow Knockback นะครับเป็น skill Z เนาะสำหรับ skill นี้นะครับเมื่อว่าตัวไหนนะครับหรือว่าตัวคู่ต่อสู้เนี่ยอยู่ในวงของเรานะครับหรือว่าอยู่ในบริเวณของเราเนี่ยที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยก็จะทำให้ตัวนั้นนะครับทำการกระเด็นมันนั่นเองก็คือจะใช้ท่ากด Z ปุ๊บแบบนี้ปุ๊บแล้วก็จะทำให้กระเด็นออกไปเป็นประมาณนี้นะครับก็ตามชื่อเลยเนาะก็คือ knockback นะครับผมซึ่ง damage ไม่ค่อยแรงเนาะท่านี้เหมือนว่าเป็นแค่ knockback เฉยๆเนาะท่าเนี้ยนะครับแล้วก็ cooldown เร็วด้วยนะครับซึ่งจะทำท่าเป็นประมาณนี้ขอลองดูท่าหน่อยปุ๊บนี่ฮะก็จะเป็นท่าเหมือนว่าคล้ายๆกับตวัดมือแล้วก็ผลักออกไปนั่นเองนะครับสำหรับท่านี้เดี๋ยวขออีกผลักอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะว่า damage เท่าไหร่ damage ไม่ค่อยแรงเนาะ มี damage ไหม
แบบเหมือนไม่มี damage เลย
โอเคผลักไปปุ๊บ
แต่มีนะ
ปุ๊บ damage อยู่ที่สามสิบสองนะครับแล้วก็จะผลักไปก็ตัวศัตรูเนี่ยก็จะล้มด้วยนั่นเองนะครับแต่ล้มแป๊บเดียวนะก็ท่า Z นะครับไม่มีอะไรมากนะครับก็มีประมาณนี้ต่อมานะครับท่าที่สองนะครับมีชื่อว่า Arrow Flight นะครับสำหรับ skill นี้นะครับไม่ใช่ทั้ง skill โจมตีไม่ใช่ทั้ง skill combo หรือว่าอะไรครับเป็น skill ที่กด X ปุ๊บ มันจะเป็นการเอาไว้บินหนีแบบนี้นั่นเองนะครับซึ่งเป็นอะไรท่าที่โคตรเกรียนเลยเนาะแล้วบินนานด้วยนะเห็นปะมีการหมุนโชว์ด้วย โคตรเกรียนนะเพื่อนเห็นปะเงี้ยวเห็นปะก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับท่า Arrow Flight ไฟนี่ไม่ใช่เกี่ยวกับต่อสู้น่าจะเกี่ยวกับการบินหรือเปล่าผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะแต่ท่านี้คือ cooldown นานนะครับก็ท่า X ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวต่อมานะครับผมเป็นสกิล C นะครับมีชื่อว่า Peeling Arrow นะครับสำหรับสกิลนี้นะครับเมื่อเรากดใช้เนี่ยตัวที่อยู่ตูเนี่ยก็จะทำการผลักเข้ามานะครับแบบแล้วก็ต่อยออกไปแบบนี้นั่นเองนะครับผม ดึงกลับเข้ามาแล้วก็ผลักออกไปเนาะเหมือนว่าโดนข้างหน้าเรา ดูดเข้ามาแล้วก็ผลักออกไปนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับท่านี้เอาละครับผมเดี๋ยวมาต่อที่สกิล V กันเลยดีกว่านะครับหรือว่าสกิลที่สี่นะครับมีชื่อว่าโคเคสึ Arrow นะครับสำหรับสกิลนี้นะครับเมื่อเราอยู่ไกลๆเนี่ยก็จะสามารถโดนได้เหมือนกันนะครับก็จะเป็นสกิลเมื่อเราส่ง arrow กดสกิลปุ๊บนะครับเราจะส่ง arrow ไปหาศัตรูนะที่เราชี้เมาส์ไปหานะแล้วก็จะทำให้ศัตรูที่โดนเนี่ยบินขึ้นไปบนฟ้าเว้ยแล้วก็จะทำ damage อยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดฮิตนะครับแล้วก็ตกลงมานะครับเดี๋ยวลองเลยกันดีกว่านะคนที่ถือ arrow กดไป ไม่พุ่งเข้ามาแล้วก็ตกลงมาแล้วก็ตกลงมาเงี้ยวนะครับแต่ไม่ล้มนะฮะสกิลนี้ซึ่งเป็นสกิลที่เหมือนว่าผลักออกไปแล้วก็ทำ combo ได้ด้วยนะซึ่งเป็นสกิลที่เกรียนไหมคิดว่าเกรียนไหมสกิลเนี้ย
เกรียนมันมันผลักแล้วมันหนีบินหนีได้เวลาจะกด
ใช่ไหมแล้วก็แบบเมื่อเรากดปุ๊บเรากด X ปุ๊บแล้วกด X บินหนีอ่ะกด X อ่ะเมียวอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันโอเคเอาละในสุดก็ cooldown เสร็จแล้วนะครับเราต้องเล็งดีๆนะไม่นั้นมุดลงพื้นนะครับเมื่อสมมติว่าเรากดเนี่ยมันมุดลงพื้นนะเว้ยเห็นปะเนี่ยเราต้อง scroll เมาส์ดีๆนะครับเมื่อเรา scroll ไม่ดีคือเราโดน combo สวนยับเลยเนาะเมื่อกี้บอกเลยว่ายับเลยนะเมื่อกี้ใช่ปะ เราต้องเล็งไปที่ตัวจริงๆเว้ยคือเราห้ามเล็งตรงพื้นนะครับต้องเอาที่เน้นๆตัวเลยเว้ยเวลาเรากดเนี่ยเอาละ cooldown เสร็จแล้วกดเลยแล้วกันนะครับตรงหัว ปุ๊บนี่ฮะนี่ปุ๊บแล้วก็หายไปเลยตกลงมาปลึมก็ได้เป็นประมาณนี้นะผมสำหรับสกิลของโคกิสึ Arrow นะครับไม่มีอะไรมากนะครับผมเป็นสกิลเกรียนๆหนึ่งสกิลนะครับที่มีอยู่กับลูกศรนั่นเองนะต่อมานะครับก็ได้เป็นสกิลสุดท้ายแล้วนะครับเป็นสกิล N นั่นเองนะฮะสกิลนี้ครับมีชื่อว่า Arrow Spike นะครับเมื่อเรากดปุ๊บตัวไหนที่อยู่ใกล้ๆหรือว่าตรงที่เราชี้นะครับก็ได้เกิดทำการมีหนามขึ้นมาหรือว่า arrow หนามขึ้นมานั่นเองนะครับกดแบบนี้ปุ๊บ นี่กดปุ๊บนี่เห็นป่ะว่าจะมีเป็นแบบนี้ขึ้นมานั่นเองครับทำ damage อยู่ที่เจ็ดฮิตนะครับแล้วก็ damage อยู่ที่สิบเจ็ดนั่นเองนะครับรอบละสิบเจ็ดนะโหเป็นร้อยเลยนะเจ็ดรอบเนี่ยร้อยกว่าๆเลยนะครับสำหรับสกิลนี้นะครับถ้าสกิลนี้นะครับเมื่อโดนแบบจังๆก็จะไม่สามารถบล็อกได้นะแต่ว่าเราโดนแบบกันเอาไว้อยู่เนี่ยก็การ์ดก็ได้ไม่เกือบแตกเลยว่าได้คือการ์ดจะแตกเลยนะครับบางทีแตกบางทีก็ไม่แตกเนาะท่านี้เดี๋ยวลองบล็อกสิ บล็อกนะครับกดปุ๊บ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 เห็นป่าวว่าการ์ดก็จะอยู่ประมาณนี้นะใครที่แบบบวกเก้าแล้วนะครับหรือว่าบวกแปดนี่คือแตกได้เลยนั่นเองครับเพราะว่า ไม่ระวังดีๆนี่คือท่านี้แรงมากเลยเนาะปุ๊กเนาะ เอาล่ะครับผมเพื่อนๆครับผมเป็นไงบ้างครับผมทั้งสองตัวนะครับหรือว่าวิชาเลื่อนสูงทั้งสองตัวเนี่ยคิดว่าเกรียนแล้วก็โกงกันไหมครับผมแต่ก็แอบเล่นยากนิดนึงนะครับก็สุดท้ายนี้ครับผมถ้าเกิดใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์แล้วก็ใครที่อยากติดตามเกม Project Slayer ต่อไปแล้วก็ติดตามเกมอื่นนะครับก็และคลิปนี้มีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆจริงๆเนาะก็อย่าลืมที่ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมหน่อยนะครับผมแล้วก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีผมตาโยนะละครับผม
お兄ちゃんの変態力変態お兄ちゃんの変態変態うるさいお兄ちゃんお兄ちゃんストップお兄ちゃん力変態うるさい邪魔するな力お兄ちゃんの変態うるさいお兄ちゃん万歳お兄ちゃん最高お兄ちゃんのあたちはもうちょっとよ。ちょっとバカお兄ちゃん変態ちょっ。